หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
พี่จินไอ้เคลียร์บนรถยังอ่ะ เอานะหนึ่งสองสาม ไป แน่แน่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาเบิง กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ผมก็นึกว่าอยู่อิสราเอลนะครับบ่แม่นครับผม อยู่ลพบุรีนะครับ เป็นไร่ของอาจารย์ไพวันนะครับ ก็เป็นเพจ ไร่ไพวันกล้วยหอมนะครับ พี่น้อง ก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ในการปลูกแบบอิสราเอลนะครับ เฮ็ดแบบอิสราเอลครับเฮ็ดอยู่ในไทยนี่แหละครับ พี่น้องนี่ครับ เครือใหญ่ๆเลยครับ ครับทางไร่ไพวันกล้วยหอมนะครับก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ให้คนที่สนใจนะครับ ไปเบิ่งงานได้ครับพี่น้อง หรือว่าติดต่อสอบถามนะครับ อยากได้กล้วยแซ่บๆนะครับ อยากเป็นลูกค้านะครับ อยากได้กล้วยไปขายไปหยังก็แวะไปชมที่ไร่ไพวันกล้วยหอมนะครับอยู่ลพบุรีครับ ก็เป็นอาจารย์บ่าวโชคเนี่ยนะครับ เป็นหมู่เดียวกันครับหมู่บ่าวหนองบัวบ่าวโคราชนี่แหละครับ พี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่ในไทยเนาะครับเนาะ นี่ครับเครือบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ผมยอมรับเลยครับว่าอาจารย์เพิ่นเก่งนะครับนี่ครับผู้ที่เพิ่นตัดอยู่นี่แหละครับ อาจารย์ไพวันนะครับ ปลูกหลายครับผม ครับหรือเขาไปเบิ้งอยู่ที่เพจนะครับ เป็นเพจไร่ไพวันกล้วยหอมนะครับพี่น้อง ก็ทางเพจทางสวนของอาจารย์ไพวันก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยครับพี่น้องครับ
ต้นมันด้วย
อ้าวก็เอามาดึงไง
เอามาดึงกูจะไม่ออกลูก